สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ พบกับผมเกม YGG-Channel ยังอยู่กับซีรีส์เปิดราคาตัวละครสุดเทพอีกเช่นเคย ใน EP ที่ 6 กันแล้ว ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของตัวละครด้วย คุณก๊อต ตัวละครจะเป็นอาชีพธนูคลาส 4 ฝั่งอธรรม นี่เลยตัวนี้เลย รูปร่างหน้าตาอาวุธประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการถอดชุดคลุมให้ดู นี่ครับสำหรับเซตดีเก่าเซตดีเก่าของคลาสเซียนขอไปของคลาส 4 รูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ตัวละครอาชีพธนูคลาส 4 99.52% ความดี 2.67 ล้าน เหรียญวออีกประมาณ 499 เหรียญตีไป 500 เหรียญ ราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 8,000 บาทถึง 10,000 บาท อาวุธธนูคลาส 4 มีชื่อฟลู ออปชั่นตามภาพเลย ราคาถ้าเกิดจ้างทำจะอยู่ที่ 18,000 บาทถึง 20,000 บาท ถัดมาเสื้อธนูความดีฟลูราคาจะอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 17,000 บาท ราคาจ้างทำนะครับ 3 ชิ้นล่าง ปลอกเท้ากัน 11 บวก 13 3 ชิ้น ถ้าเราจ้างทำราคาจะอยู่ที่ 45,000 บาทถึง 50,000 บาท เกราะความดีกัน 11 บวก 13 ราคาตลาดอยู่ที่ 7,000 บาทถึง 9,000 บาท สำนักเลเวล 7 ชายอธรรมบวก 13 ราคาตลาดจะอยู่ที่ 5,000 บาทถึง 7,000 บาท คลุมชายบวก 25 ราคาตลาดจะอยู่ที่ 25,000 บาทถึง 28,000 บาท หูความดีแบบเก่า 1 คู่ ราคาตลาดจะอยู่ที่ 1,000 บาทถึง 1,200 บาท แหวนไทเก๊กหรือแหวนแม่นยำ 80 บวก 6 1 คู่ ถ้าเกิดเราไปจ้างทำราคาจะอยู่ที่ 14,000 บาท สัตว์เทวะมังกร ขั้นทรัพย์สมบัติบวก 15 ราคาตลาดณปัจจุบันอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 18,000 บาท รวมราคามูลค่าของตัวละครตัวนี้จะอยู่ที่ 150,000 บาทบวกลบ นี่คือราคาถ้าเกิดว่าเราไปจ้างทำนะครับ สรุปเลยทั้งตัวละคร อาวุธ เกราะ เซ็ต 3 ชิ้นล่าง มังกร สำนัก เสื้อประดับอะไรต่างๆ ชุดคลุมอะไรทุกๆอย่างนะครับ ถ้าราคาทำเอง หรือราคาที่เราไปจ้างเขาทำเนี่ย ยังไงเราก็โดนแพงกว่าแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถที่จะซื้อได้ในราคาของราคาตลาด ราคาเนี่ยจะหั่นกันครึ่งๆเลย อาทิเช่น ถ้าคุณจ้างทำคุณอาจจะหมดชิ้นละ 20,000 แต่ถ้าคุณไปซื้อในราคาตลาดอาจจะเหลือแค่ 7-8,000 หรืออาจจะชิ้นละหมื่นนะครับ สุดท้ายครับผมถูกใจครับ ไม่มีคำว่าแพงนะฮะคำนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงต้องเอาราคาของที่เป็นจ้างทำมาให้ เพราะว่าเจ้าของตัวละครเนี่ยเขาอยากที่จะให้พวกคุณรู้ว่าเฮ้ยค้าต่ำๆเนี่ยมันก็มีราคานะ ถ้าเกิดคุณซื้อในราคาตลาดไม่ได้คุณก็ต้องไปจ้างทำคุณก็ต้องมาโดนราคาแบบนี้แหละประมาณนี้ สุดท้ายฮะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ YGG-Channel เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ